ผมเห็น loop ของตัวเองนะครับที่ติดกับดักนี้ ห้า loop ครับ และนี่คือปัญหาที่ผมค้นพบครับว่าปัญหานั้นคืออะไร ข้อที่หนึ่งครับในตอนนั้นเนี่ยที่ผมเทรดเสียเยอะๆ จนหมดความมั่นใจ เป็นเพราะว่าผมมีการ overtrade เยอะเกินไป ซึ่งการ overtrade นี้เลยทำให้พอร์ตของผมมีการสูญเสียไปค่อนข้างเยอะครับทำให้เงินเนี่ยมันลดน้อยถอยลงทำให้เราเนี่ยยิ่งเงินน้อยความมั่นใจก็น้อยลงตามเงินนั่นเอง ข้อที่สองครับตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้มีระบบในการเก็บสถิติที่ชัดเจนครับไม่ได้มีกลยุทธ์ว่ากลยุทธ์นี้สามารถแพ้สูงสุดได้กี่ไม้ max drawdown เท่าไหร่ จนทำให้ระบบผมเนี่ยคือเกิดความผิดพลาดและความเพี้ยนไปครับทำให้ไม่ได้รู้เลยว่าในระบบนั้นสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์แก้ไขทำให้เรากลับมาชนะแบบรวดเร็วได้อย่างไร ปัญหาที่ สาม ที่ผมเจอตอนนั้นครับ ผมไม่ได้มีการควบคุมความเสี่ยงที่ชัดเจนครับ ไม่ได้มีการ Money Management ที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีการบริหารต้นทุนหรือบริหาร lot size ที่ถูกต้อง ปัญหาที่ สี่ ครับ ในตอนนั้นเป็นครั้งแรกด้วยที่ผมเนี่ยเจอประสบการณ์ที่แพ้ติดต่อกันขนาดนั้นนะครับ เลยทำให้สภาพจิตใจของเราเนี่ยมันยังไม่เคยได้รับเรื่องนี้ครับ ยังไม่ได้มีภูมิต้านทานทำให้ผมตอนนั้นครับรู้สึกว่าสภาพจิตใจผมอ่อนแอ และปัญหาที่ ห้า ที่ผมพบเจอนะครับ มันคือเรื่องของสภาวะตลาดที่อาจจะไม่ได้เข้ากับความเป็นใจของกลยุทธ์เราขนาดนั้น เช่น ถ้าวันนี้เราเทรดกลยุทธ์ sideway แล้วตลาดเป็นเทรนด์แรงๆมากๆนะครับเราก็อาจจะแพ้ติดต่อกัน หรือตลาดเป็น sideway แต่เรามีกลยุทธ์ในการเทรด breakout หรือเป็นเทรนด์แบบนั้นก็อาจจะทำให้เราโดนกินยับยับเหมือนกัน